สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยในเรื่องราวเกี่ยวกับแผนงานวิจัยการจัดการถ้ำและภูมิประเทศเขาหินปูนนะครับซึ่งมีเทือกเขาขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะครับเป็นต้นแบบการพัฒนาการท่องเที่ยวซึ่งโครงการวิจัยโครงการนี้ได้รับทุนอุดหนุนจากกองทุนววนนะครับสกสวให้ทุนมาเห็นว่าบริเวณนี้คือต้นแบบซึ่งทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชโดยสำนักอุทยานแห่งชาติเนี่ยและผมเป็นผู้อำนวยการแผนงานวิจัยตั้งใจจะทำเป็นต้นแบบในการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเชื่อมต่อกับวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับเรื่องราวที่ทำให้เห็นว่าคุณค่าความสำคัญของป่าต้นน้ำบริเวณนี้ซึ่งให้น้ำไหลหล่อเลี้ยงกับพื้นที่เกษตรกรด้านล่างนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ ในโครงการวิจัยชิ้นนี้นะครับจะมีการพัฒนาถ้ำหลวงให้เป็นต้นแบบการพัฒนาเป็นถ้ำท่องเที่ยวนะครับและมีการจำลองถ้ำเพื่อการท่องเที่ยวเป็นถ้ำ13 หมูป่าครับเพราะฉะนั้นในโครงการนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนนะครับและการเชื่อมต่อการท่องเที่ยวกับชุมชนโดยรอบครับ ติดตามรายการนี้จะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ ลองมาดูแง่มุมการปรับปรุงภูมิทัศน์เกี่ยวกับระบบนิเวศธรรมชาตินะครับในบริเวณป่าเขาหินปูนเนี่ยจะมีต้นไม้ที่มีความชื้นสูงอย่างเช่นต้นบอนนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับทางอุทยานชาติถ้ำหลวงเนี่ยตอนแรกนี่จะมีดินถล่มตอนสมัยที่ 13 หมูป่ามาก็มีการเอาต้นบอนมาปลูกเป็นไม้ประดับนะครับซึ่งกลมกลืนกับธรรมชาติเพราะนั้นนี่คือการเลียนแบบธรรมชาติในการพัฒนาการฟื้นฟูอุทยานชาติทุกๆแห่งเนี่ยก็ต้องใช้วิธีแบบนี้นะครับคือการใช้ ต้นไม้ในธรรมชาติที่มีความสวยงามมาประดับตกแต่งธรรมชาติครับนี่คือตัวอย่างที่ดีๆในการพัฒนาการ ฟื้นฟูระบบนิเวศของพื้นที่ครับ หนึ่งในนวัตกรรมการศึกษาวิจัยในครั้งนี้ครับก็เรื่องการจัดทำเป็น จำลองนะครับประวัติศาสตร์การกู้ภัยการค้นหาเด็ก 13 คน 13 หมูป่าจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ ทางงานวิจัยทางอุทยานชาติได้จำลองเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นถ้ำจำลองนะครับซึ่งมีเรื่องราวต่างๆที่ บ่งบอกถึงความยากลำบากในการกู้ภัยในสมัยที่ 13 หมูป่ามาติดถ้ำเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน ถึง 10 กรกฎาคมนะครับในช่วงนั้นมีการทำงานมากมายลองตามเข้าไปดูครับนี่คือการจำลองเหตุการณ์ต่างๆนะครับพอเข้ามาเสร็จปั๊บจะ มีแสงสีเสียงนะครับมีการคำบรรยายต่างๆในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการ เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ 23 มิถุนายนตั้งแต่มีการเข้ามาติดถ้ำ13 คนนะครับ มีการวางแผนการจัดการนะครับมีการร่วมแรงร่วมใจกันเข้ามาค้นหาถ้ำนะครับนี่คือลักษณะถ้ำจำลองซึ่งเรามีนวัตกรรมเพื่อการสื่อความหมายในถ้ำ ให้เกิดความน่าสนใจในการเรียนรู้ต่างๆ ซึ่งต่อไปในการพัฒนาเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ในการเข้ามามีเสียงบรรยายประกอบ ซึ่งตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับในงานวิจัยชิ้นนี้แต่อย่างไรก็ตามลองจินตนาการไว้ว่า เมื่อมีเสียงคำบรรยายมีเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจปั๊บเนี่ย เวลานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเพียงแค่เข้ามา จำลองครับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเพียงแค่ประมาณสัก 10-15 นาทีเนี่ยก็จะเข้าใจความเป็นมาเป็นไปของการกู้ภัยภายในถ้ำทั้ง 13 หมูป่าที่ประสบความสำเร็จในการกู้ภัยนะครับใช้เวลาเดินเข้ามาในถ้ำที่ประมาณเพียงแค่ 10 นาทีครับ ก็จะไปถึงโถงสุดท้ายคือโถงที่5นะครับในถ้ำจำลองมี5โถงนะครับ จำลองการค้นพบ ที่บริเวณเนินนมสาวนะครับแล้วก็สรุปเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการกู้ภัยของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ในวันที่ 13 หมูป่าติดถ้ำครับ พ้นไปแล้วครับ สำเร็จเรียบร้อยในการทะลุถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเป็นถ้ำจำลองนะครับแค่ประมาณสัก 20 เมตรครับ แบบจำลองของลักษณะของแผนที่ถ้ำของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับเป็นถ้ำหลวงเนี่ย จุดสำคัญของความ การท่องเที่ยวภายในถ้ำที่ต้องระวังคือบริเวณที่เรียกว่าดักคือจุดที่ต้องดำน้ำแล้วก็ไปโผล่นะครับจุดนี้เป็นจุดอันตรายซึ่งทางการจัดการการท่องเที่ยวภายในถ้ำของอุทยานแห่งชาติเนี่ยจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมนะครับเพราะว่าในตอนที่ขาเข้าไป น้ำอาจจะยังไม่มานะครับแต่ถ้าฝนตกปั๊บน้ำจะ ท้นขึ้นมาถ้าตอนแรกเข้าไปเสร็จปั๊บมาอยู่ตรงนี้นะครับจะกลับไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นบริเวณนี้เป็นบริเวณที่อันตรายที่สุดซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะแนะนำว่าไม่ควรเข้าไปเพราะฉะนั้นเวลาเจ้าหน้าที่แนะนำอย่างไรก็ไม่ควรที่จะขัดคำสั่งของทางเจ้าหน้าที่เพราะว่าการทำแบบนั้นจะเป็นอันตรายต่อตัวเขาเองนะครับเกิดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมนะครับ เที่ยวถ้ำครับเที่ยวถ้ำเที่ยวถ้ำให้ดีต้องไปกับผู้ที่มีความรู้เรื่องถ้ำครับตะลุยถ้ำกันวันนี้ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ จุดนี้ครับเป็นจุดที่เขาเรียกเช็คอินเข้าถ้ำครับจะมีเซ็นเซอร์นับจำนวนนักเที่ยวที่เข้าถ้ำเพราะฉะนั้นการเข้าถ้ำเนี่ยต้องมีการศึกษาเรื่องความจุที่เหมาะสมในการเข้าเที่ยวท่องเที่ยวถ้ำเราใส่เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการควบคุมจำนวนนักท่องเที่ยวในการเข้าถ้ำถ้าจำนวนเที่ยวมากเกินไปเนี่ยทางเจ้าหน้าที่จะมาจำกัดการท่องเที่ยวโดยการห้ามเข้าถ้ำในช่วงนั้นอย่างเช่นเรากำหนดจำนวนไว้ที่สมมติว่าจำนวน100 คนพอเซ็นเซอร์ครบ100 คนเสร็จปั๊บเซ็นเซอร์จะเตือนนะครับบอกว่านักท่องเที่ยวที่อยู่ข้างนอกต้องรอก่อนนะครับเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนการท่องเที่ยวครับ ถ้ำหลวงนี่เป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่นะครับและยาวมากเพราะฉะนั้นในบริเวณที่มีการจัดการท่องเที่ยวในส่วนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจะแบ่งสองส่วนด้วยกันคือส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการประวัติศาสตร์การกู้ภัยสมัย 13 หมูป่าติดถ้ำส่วนด้านขวามือด้านนู้นนะครับเราจะทำเป็นลักษณะของการเป็น show cave ซึ่งเป็นถ้ำเพื่อการท่องเที่ยวจะมีการติดไฟและมีคำบรรยายประกอบนะครับเพราะฉะนั้นมาถ้ำหลวงเนี่ยจะได้ทั้งสองบรรยากาศคือเรื่องของการ ท่องเที่ยวเรียนรู้ประวัติศาสตร์การกู้ภัยกับเรื่องราวเกี่ยวกับความสวยงามรูปลักษณ์ของถ้ำ และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ จะพาไปดูตารางที่นี้คือเรื่องของการจำลองถ้ำนะครับถ้ำหลวงอยู่ด้านนอกซึ่งนักเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวถ้ำจำลองของอุทยานชาติถ้ำหลวงได้ครับแต่ตอนนี้มาตามไปดูถ้ำจริงๆครับ ก็ถือว่าเป็นการติดตั้งไฟแบบ show cave ครับที่นี่นะครับก็มีการเขาเรียก show cave คือการพัฒนาถ้ำเพื่อการท่องเที่ยวจะมีพัฒนาเส้นทางเดิน เท้านะครับเส้นทางเดินที่เหมาะสมก็เป็นทำด้วยปูนก็ได้เพราะในถ้ำจะเป็นปูนอยู่แล้วนะครับแต่หรืออาจจะใช้เป็นสแตนเลสก็ได้นะครับแล้วแต่ความเหมาะสมของพื้นที่ซึ่งที่นี่เลือกใช้ปูนซีเมนต์นะครับ ส่วนการติดตั้งไฟเป็นรูปลักษณ์ต่างๆก็ติดตั้งให้กลมกลืนแล้วก็อย่าให้มันมากเกินไปเพราะถ้ามากเกินไปจะทำให้เกิดอัลจี้คืออาจจะเกิดเชื้อราหรืออาจจะมีต้นหมากรากไม้ขึ้นมาเจริญเติบโตทำให้รูปลักษณ์ของถ้ำเนี่ยเสื่อมสภาพลงได้ครับ ท่านอาจารย์ชัยพรบอกว่านี่คือลายเซ็นถ้ำคำว่าลายเซ็นถ้ำหมายความว่า รูปลักษณะของปากถ้ำที่มีความเอกลักษณ์ของแต่ละถ้ำแตกต่างกัน แต่ละถ้ำก็มีรูปแบบที่เรียกว่าลายเซ็นถ้ำแตกต่างกันสำหรับถ้ำหลวงนะครับถ้าเรามองให้ดีในเรื่องของความเป็นมาเป็นไปของเขาเนี่ย จุดที่เรายืนนี่คือจุดที่เป็นเม็ดกรวดเม็ดทรายส่วนตัวถ้ำจะเป็นหินปูนเป็นคาสคือระบบภูมิประเทศเขาหินปูน ทำไมหินกรวดหินทรายนี่ซึ่งเป็นหินดินดานหินอัคนีมาได้นี่แสดงเห็นว่าด้านนอกของถ้ำบริเวณป่าต้นน้ำเหนือถ้ำ จะต้องมีชั้นหินที่เป็นหินอัคนี จากการสืบค้นนั้นธรณีวิทยาเราพบว่าบริเวณประเทศพม่าเนี่ยเบสล็อกด้านท้ายเนี่ยจะมีหินอัคนีอยู่ น้ำที่เป็นลุ่มน้ำของถ้ำหลวงเนี่ยคือน้ำที่มาจากดอยผาหมี จะไหลเข้ามาผ่านตัวถ้ำจะพัดพาเอาตะกอนที่เป็นหินกรวดทรายเข้ามาทำให้ถ้ำนี้มีสองรูปแบบคือมีหินปูนและมีหินกรวดทรายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ นี่คือซากหลงเหลือจากบริษัทการกู้ภัยคือท่อน้ำในสมัยที่ช่วยเหลือ 13 หมูป่าเนี่ย ซึ่งความจริงในหลักการแล้วเนี่ยเราพยายามจะไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมภายในถ้ำแต่เรื่องราวของ 13 หมูป่าเราถือว่าในส่วนโถงถ้ำส่วนนี้ จะเป็นเรื่องราวของบริษัทเรายังเก็บเอาสิ่งแสดงซึ่งเป็นเรื่องของ โถงถ้ำที่ 1 เรื่องท่อน้ำเรื่องสายไฟไว้เป็นประวัติศาสตร์ครับ เข้ามาแล้วครับถึงโถงแรก 180 เมตรจากปากถ้ำนะครับ เมื่อมีการพัฒนาถ้ำมีการเปิดถ้ำแล้วเนี่ยทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะเปิดเพียงแค่จุดนี้นะครับเพราะจุดนี้นักเที่ยวสามารถเข้ามาเที่ยวชมได้โดยปลอดภัย ถ้าเข้าไปข้างใน อันตรายครับต้องมุดต้องคลานเพราะฉะนั้นทางงานวิจัยของเราจึงมีการทำประตูปิดถ้ำเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้นักเที่ยวเผลอเลอเข้าไปคนที่เข้าไปได้จะต้องขออนุญาตจากเจ้าที่มีไกด์นำทางนะครับในโถงบัญชาการที่เป็นเรื่องราวของการบัญชาการในสมัยที่ 13 หมูป่าติดถ้ำจะมีซากหลงเหลือทางประวัติศาสตร์เรื่องโต๊ะเก้าอี้ต่างๆครับเรื่องราวต่างละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะมีให้ดูที่ จำลองถ้ำไว้ด้านนอกนะครับจำลองประวัติศาสตร์การกู้ภัย ในถ้ำบรรยากาศภายในถ้ำจริงๆแล้วต้องเป็นบรรยากาศที่ มืด สนิทครับลองดูบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ นี่คือถ้ำ โลกลึกลับแห่งใต้พิภพครับเพราะนั้นในถ้ำเนี่ยเวลาเข้ามาแล้วก็อย่ารบกวนธรรมชาติอย่ารบกวนความเป็นมาเป็นไปของระบบความสัมพันธ์ภายในถ้ำครับ ให้ถ้ำคงเป็นถ้ำยั่งยืนต่อไปครับ บริเวณตอนสุดท้ายของโถงที่ 1 ของถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ย จากการสำรวจของศูนย์วิจัย เชียงใหม่ครับได้ผลอย่างนี้ครับขอเชิญคุณ
ครับตอนนี้ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่บริเวณโถงหนึ่งนะครับมีค่าประมาณ
กันครับ
9,000 นะ ppm นะครับก็คือมีคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 9,000 ส่วนใน 1 ล้านส่วนนะครับซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่ระดับประมาณ 5,000 ppm เนี่ยก็ก่อให้เกิดผลกระทบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ประมาณ 11,000 นะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะช่วยในการเตือนภัยนักท่องเที่ยวที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยถ้าจะเข้าถ้ำเนี่ยต้องดูเรื่องของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ภายในถ้ำด้วยอย่างนี้ก็อาจจะเกิดอันตรายต่อตัวท่านเอง
ครับนี่คือเหตุผลที่ทางอุทยานชาติและทางสำนักอุทยานชาติพยายามบอกนักท่องเที่ยวว่า ในบริการเข้าถ้ำเนี่ยอย่าเข้าอยู่นานครับยังไงก็ตามถ้ำมีความ อึดอัดนะครับและมีอากาศน้อยก็มีอันตรายต้องระมัดระวังครับ ครับนี่คือแนวทางการพัฒนาถ้ำให้เกิดความยั่งยืนตามคอนเซปต์ที่ว่าท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน โดยต้นแบบที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนครับ มาถ้ำหลวงหรือถ้ำใดๆในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะครับ อย่าทิ้งอะไรไว้ในถ้ำ อย่าเก็บอะไรออกไปยกเว้นความทรงจำและภาพถ่ายครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ